กราบสวีดัสสวัสดีทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เรามาอยู่กันในเกม Yggdra Chronicle Bonfire Gathering กันในเซิร์ฟ Japan นะครับผมคลิปวิดีโอวันนี้นะฮะเราจะมาพูดถึงกิจกรรมใหม่ที่เข้ามานะครับผมและก็จะมาคู่กับกิจกรรมใหม่รวมถึงสัตว์เลี้ยงใหม่แล้วก็ระบบคลาสที่สิบมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะจ๊ะซึ่งกิจกรรมนี้นะครับผมก็จะมีชื่อว่า Harvest Festival นะครับผมหรือว่าแปลเป็นไทยง่ายเลยก็คือเทศกาลเก็บเกี่ยวนั่นแหละนะครับผมตัวละครใหม่ที่มานะผมก็มาถึงสองตัวละครเลยนะครับผมบอกให้เลยว่าสองตัวละครนี้น่าจะมีตัวใดตัวหนึ่งนะครับผมที่ต้องเก่งแน่นอนเพราะว่าผมลองไปอ่าน skill มาเล็กๆน้อยๆละ <laughs> อย่างแรกที่เราจะพูดถึงกันก่อนเลยละกันนะครับผมณตอนนี้นะครับผมของที่จะหาขึ้นคลาสสิกนะครับผมมีให้หาในด่านปกติเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมอ่าสำหรับคนที่ไม่เคยเล่นเกมนี้นะครับยังไม่รู้แหละเพราะว่าคลาสที่สิบเนี่ยมันจะขึ้นยากมากๆนะครับผมและบางด่านเนี่ยมันก็ยังไม่มีด้วยนะครับซึ่งตอนนี้มันปรับแล้วนะครับในณตอนนี้ของมันก็จะเข้าด่านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะจ๊ะโอเคซึ่งอันนี้ก็มีประมาณนี้ละกันสำหรับตัวละครนะรวมถึงเดี๋ยวเรามาพูดกิจกรรมดีกว่าครับกิจกรรมใหม่นะตอนนี้นะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมมาเล่นกันได้นะครับผมก็เหมือนกับทุกกิจกรรมเลยนะครับผมจัดการพวก monster ด่านพวกกิกกี้พวกนี้นะผมก็ได้รับ mana แล้วก็เพชรฟรีๆเลยนะครับผมรวมถึงได้รับตัวละครสัตว์เลี้ยงระดับ เอส อาร์ ด้วยนะผมเจ้าหมาป่านะสำหรับตัวละครหมาป่าเนี่ยผมก็จะมาเป็นในธาตุน้ำนั่นเองนะครับผมนี่เลยนะครับผมเวทมนต์ตรงนี้นะโอเคต่อไปนะครับผมก็เดี๋ยวมาดูซิว่า dungeon เนี่ยผมยังไม่ได้ดูบอสเลยนะครับผมเรามาดูบอสซิว่าใช้ตัวละครอะไรบ้างนะครับผมใช้ตัวละครใหม่นะครับผมบวกเปอร์เซ็นต์ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งสองตัวนะครับผมรวมถึงก็จะมีตัวละครยูนะนะครับผมเอริกะแล้วก็มารุรุนะครับผมในการบวกแต้มนั่นเองนะครับผมโอเคเรื่องด่านตัวนี้ก็จะแจกเศษสำหรับสัตว์เลี้ยงนะครับผมโอเคไม่มีอะไรมากมายนะอันนี้เดี๋ยวค่อยมาตีเล่นแยกคลิปละกันนะครับผมโอเคอย่างต่อไปนะครับผมเรามาพูดถึงตัวละครใหม่กันดีกว่าครับตัวละครใหม่เข้ามาถึงสองตัวกันเลยนะฮะเริ่มที่ตัวละครตัวแรกละกันนะครับผมตัวละครตัวนี้นะครับผมผมรู้สึกว่าก็เหมือนเป็นครูใหญ่เลยนะพูดตามตรงนะครับใช้โทนโขงซะด้วยตัวละครตัวนี้ก็อ่านว่ายูนานะครับผมอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าแปลถูกหรือเปล่านะครับผมถ้าผิดก็ต้องกราบขอโทษด้วยละกันนะครับเป็นตัวละครสาย support นะครับผมยืนตำแหน่งตัวกลางนะครับถ้าพูดคร่าวๆนะครับผม status ของเขาก็ไม่ได้เยอะแยะมากมายในสายโจมตีนะครับผมเพราะว่าเขาเป็นตัว support นะแต่เรื่อง skill เนี่ยเขา damage แรงมากๆนะครับรวมถึงทุก skill ของเขาเนี่ยเป็น damage หมู่ด้วยครับผมอ่าแล้วผมรู้สึกว่าน่าสนใจมากๆครับมีทั้งไฟฟ้าช็อตนะครับผมแล้วก็มีทั้งอัมพาตได้ด้วยนะครับ สำหรับ skill passive ของอาเจคนนี้นะครับผมก็จะเป็นการที่เมื่อเริ่ม turn นะครับเพิ่มพลังโจมตี สามเปอร์เซ็นต์ ให้กับพันธมิตรแถวเดียวกันนะครับผมสูงสุด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะโอเคเดี๋ยวเราไปดูในเกมดีกว่าว่าเขาจะเป็นยังไง skill ที่ หนึ่ง ของเขานะครับผมเป็นการโจมตีหมู่นะครับผมและรวมถึงนะครับผมแจกสถานะ debuff ไฟฟ้าช็อตให้กับเป้าหมายได้ด้วยเนี่ยนะครับผมโจมตีไปเลยครับปามปามปามประมาณนี้นะครับผมแล้วก็ติดไฟฟ้าช็อตทั้งทีมนะครับผมซึ่งไฟฟ้าช็อตจะอยู่ทั้งหมดสาม turn ด้วยกันนะครับต่อไป skill ที่สองเขานะครับเป็นการโจมตีหมู่อีกแล้วครับผมซึ่งการโจมตีตรงนี้นะครับผมก็จะแจกสถานะ debuff สำหรับอัมพาตให้กับเป้าหมายได้ด้วยนะครับผมมีโอกาส ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะที่จะใช้ skill และล้มเหลวนะครับผมเป็นเวลาทั้งหมดสอง turn ด้วยกัน เปิดโคนาโขงไปประมาณนี้นะครับผมเห็นไหมซึ่งก็เป็นตัวละครที่น่ารำคาญพอสมควรนะครับผมและ damage ก็ถือว่าแรงนะครับผมต่อให้ status หลักเขาจะไม่ได้หวือหวามากมายเนาะรวมถึง ulti ของเขานะครับผม มันก็ย้อนแย้งแหละมันก็ไม่ได้ดีมากมายมากนะครับผมก็เป็นการที่แจก debuff แล้วก็ buff ให้กับพันธมิตรของเรานั่นเองนะครับผมสำหรับตรงนี้คืออะไรก็คือง่ายๆเลยนะครับพลังป้องกันเวทลดลงพลังป้องกันกายภาพลดลงต้านทาน critical ลดลงนะครับให้กับเพื่อนของเราสอง turn แต่ที่ได้คืนมานะครับเป็นการที่เพิ่มอีเทอร์ให้กับเพื่อนๆหนึ่งอีเทอร์และก็จะมี buff ใหม่นะครับก็คือ buff ที่เราจะโจมตีทักษะที่หนึ่งแรงขึ้น หนึ่งร้อยแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับผมอยู่ได้สาม turn ด้วยกันแต่ถ้าเราใช้ทักษะที่หนึ่งปั๊บเนี่ย buff นี้ก็จะหายทันทีนะครับผมต่อให้มันจุดสาม turn ก็เถอะนั่นเองนะครับผมไปครับ buff ไปเลยครับเป็นการแจกโคนาโขงให้กับเพื่อนๆของเราครับเห็นไหมและเพื่อนๆนะครับผมก็จะได้รับ debuff ทั้งหมดสามอย่างนะครับผมและก็จะได้รับ buff ที่ผมบอกมาคือการที่โจมตี skill หนึ่งแรงขึ้นนั่นเองนะครับและสมมติถ้าเราใช้ skill ที่หนึ่งไปปั๊บเนี่ย buff นี้ก็จะหายทันทีไปนั่นเองนะครับผมเห็นไหม buff นี้ก็จะหายไปแต่ debuff ไม่หายนะครับผมอยู่ทั้งหมดสอง turn นะครับผมก็ไม่รู้ว่ามันจะบวกเยอะมากไหมอ่ะทุกคนอันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับผมอ่ามันจะคุ้มกับการแลกหรือเปล่านี่ผมยังไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับผมแต่ถ้าเล่นแบบทีมเปิดก่อนแล้วได้ใช้มาเนี่ยผมรู้สึกว่าก็น่าสนใจอยู่นะแบบโถม damage แล้วตายแต่ถ้าโถม damage ไม่ตายก็อาจจะบรรลัยอยู่นะครับผมตัวละครที่สองนะครับผมเป็นตัวละครคารินนะครับผมตัวละครตัวนี้ก็เข้าใจง่ายๆเลยละกันคล้ายๆกับแพทริเซียเลยนะครับผมเป็นการแจกโล่ไร้เทียมทานได้ด้วยนะครับผมแต่ผมอะอยากให้ตัวละครคารินนะครับผมเก่งไปเลยคือยืนตรงกลางเว้ยเพราะว่ายืนตรงกลางเนี่ยมันจะมีโอกาสได้รับอีเทอร์หนึ่งอีเทอร์ฟรีๆทุกๆ turn เว้ยทุกคนอ่าแต่ถ้ายืนหลังยืนหน้าเนี่ยมันไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่มันเป็นตัวละครสาย heal นะครับผมอ่าผมเลยรู้สึกว่าถ้ายืนตรงกลางเนี่ยอาจจะโกงเลยก็ได้แต่สำหรับตรงหลังเนี่ยผมยังไม่ชัวร์ว่าจะเก่งมากมายขนาดนั้นหรือเปล่านะครับ status หลักของเขาก็คือการโจมตีคือหวือหวาอยู่นะครับซึ่งการโจมตีมันช่วยอะไรให้กับคารินนะครับก็คือง่ายๆเลยเป็นการที่ heal แรงขึ้นนั่นแหละนะครับ skill passive ของน้องเขานะครับผมก็จะเป็นการที่เมื่อเริ่ม turn ของเรานะผมฟื้นฟู ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมของพลังโจมตีของคุณนะครับให้กับพันธมิตรที่ยืนคอลัมน์หรือแถวเดียวกันนั่นเองนะครับผมก็ง่ายๆแหละก็คือทุกๆ turn heal เลือดนั่นแหละนะครับผมคล้ายๆกับยูนะนั่นแหละนะครับผมเดี๋ยวเราไปดู skill กันในเกมดีกว่าว่าเป็นยังไงครับผม skill ที่หนึ่งของเขานะผมเป็นการ heal เลือดให้กับเพื่อนๆหนึ่งตัวละครนะครับผมสามารถเลือกได้ว่าจะ heal ใครนะครับรวมถึงเขาจะมีการที่ลบล้าง debuff ออกกับตัวละครที่เราเลือกได้สองอย่างทีเดียวเชียวนะครับผมอย่างเช่นเราเลือกตัวนี้ไปก็จะ heal เลือดและก็ลบล้าง debuff ได้นั่นเองนะครับผมต่อไปทักษะที่สองของเขานะครับผมสับคารินเป็น skill ที่สามารถสร้างโล่ได้นะครับซึ่งสร้างโล่ตรงนี้จะสร้างโล่ได้เฉพาะตำแหน่งที่เรายืนนะครับสมมุติว่าเรายืนตำแหน่งที่หนึ่งก็จะ สร้างโล่ตำแหน่งที่หนึ่ง เรายืนตำแหน่งที่สอง ก็จะสร้างโล่ตำแหน่งที่สอง อะไรประมาณนั้นนะครับผมอ่าและก็รวมถึงนะครับผมสำหรับตรงนี้ก็จะได้รับความเสียหายลดลงด้วยนะครับ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลาสาม turn ด้วยกันนะครับผมไม่ได้แค่สร้างโล่อย่างเดียวนะ อันนี้ถือว่าดีเลย ไม่ได้มีดีแค่สร้างโล่แถมลดความเสียหายได้อีกนะครับ ต่อไป skill สุดท้ายของเขาแล้ว skill ulti นะครับผมเป็นการที่จะแจก buff heal เลือดต่อเนื่องให้กับเพื่อนๆของเรานะครับผมก็เมื่อจบ turn ก็ได้รับการ heal ตามพลังโจมตีของผู้ใช้ทักษะนั่นแหละนะครับผมไม่มีอะไรมากมายนะและอีก buff หนึ่งที่ผมรู้สึกว่าดีมากๆคือ buff ที่แบบไร้เทียมทานอ่ะโล่ทองทองที่แพทริเซียมีนะครับผมเราใช้ดูเลยละกันนี่ครับผมประมาณนี้นะเห็นไหมก็เป็นการสร้างโล่ด้วยแล้วก็จะแจก buff ในการ heal เลือดทุกๆ turn ด้วยนั่นเองนะครับผมสำหรับตัวละครคารินนะฮะซึ่งตัวละครคารินเนี่ยมันก็ heal แบบสะใจพอสมควรนะแต่ผมไม่แน่ใจว่าเล่นคู่กับแพทริเซียนี่จะโกงเลยหรือเปล่านะครับผมแต่ถ้าให้เทียบกันจริงๆนะครับข้อดีของตัวละครตัวนี้มันมีแบบลูกเล่นเยอะกว่าแพทริเซียละกันนะครับผมต่อให้มันจะไม่มีการแจกอีเทอร์ให้กับเพื่อนๆเหมือนแพทริเซียนั่นแหละนะครับผมแต่ก็รู้สึกว่าลูกเล่นมันก็เยอะเหมือนกันนะครับผมเพราะว่าแบบมีสร้างโล่มีลดความเสียหายให้ตัวเองได้รับมีลบล้าง debuff อะไรตรงเนี้ยเนาะอย่างที่ผมบอกไปทุกคนตัวละครไม่ได้มาอย่างเดียวครับสัตว์เลี้ยงใหม่ก็มาด้วยระดับ เอส เอส อาร์ นะครับผมซึ่งตัวละครตัวนี้ผมรู้สึกว่าน่าสนใจในสายสีฟ้ามากๆอาจจะมาแย่งตำแหน่งไอตัวละครเอเรียนตัวนี้ได้หรือเปล่าเหมือนกันนะครับผมที่ผมบอกว่าดีเพราะว่า skill หัวใจของเขาเนี่ยเป็นการที่เหมือนแบบว่าตีแล้วดูดเลือดได้รวมถึง skill ulti ของเขาเนี่ยที่ใช้นะครับผมก็เป็นการที่สร้างความเสียหายศัตรูหมู่นะครับผมแล้วก็จะมีโอกาสที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สามารถปิดผนึกให้ไม่ให้เป้าหมายใช้ทักษะที่หนึ่งและ skill ที่สองได้แหละเออเลยผมรู้สึกว่าอันเนี้ยน่าสนใจมากๆอาจจะเล่นในสนามได้จริงๆเลยด้วยซ้ำนะครับผมสำหรับไอตัวละครนกกระจอกเทพตัวนี้นะ <laughs> เรียกซะน่ารักเชียซึ่งมันน่าจะคืออีกาแหละมั้งใช่ปะวะซึ่งก็น่าจะมีประมาณนี้ละกันนะครับผมสำหรับการรีวิวตัวละครใหม่แล้วก็สัตว์เลี้ยงใหม่ที่เข้ามาละกันนะครับเดี๋ยวการสุ่มนะครับถ้าเพื่อนๆอยากดูเนี่ยเดี๋ยวผมไปหาเพชรแล้วก็มาสุ่มให้เพื่อนๆดูละกันนะครับอันนี้ผมน่าจะสุ่มคารินแหละเดี๋ยวต้องมาดูกันว่าเพื่อนๆเนี่ยอยากให้ผมสุ่มตัวอะไรลองคอมเมนต์มาละกันนะครับผมโอเคซึ่งอันนี้ก็จะเป็นการอัปเดต patch ใหม่นะครับผมของเซิร์ฟ Japan นะครับผมสำหรับเทศกาลเก็บเกี่ยวนะซึ่งเดี๋ยวอีกไม่นานหรอกเซิร์ฟไทยก็น่าจะมีตัวละครใหม่เข้ามาแล้วนั่นเองนะครับผมโอเคแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปวันนี้ก็มีประมาณนี้แหละบ๊ายบายจ้า
ที่หัวใจ
ถ้ามาอยู่ในหัวใจบอกเลยก็คงต้องเหงาแหละเพราะมันมีแค่หนูคนเดียวอันนี้พี่คงต้องขอโทษ
ขอโทษครับ
ที่โสดแบบนี้ไม่ได้จะเอาโลพอทักใครไปไม่รู้กี่ทีมีแต่คนบอกว่า say no.